เอ้ยเอ้ยหลามน้อยหลามน้อยเอ้ยโลมาน้อย
ลงมาอะไรฉลาม
ฉลามน้อย
เอาหลามใช่ไหมโอ้ตาย
เออ
เป็นไอ้หลามนี่
มันเป็นหลามเหรอ หลามน้อยหลามน้อยมันน้ำขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วช็อตแล้วมั้ง ไฟขึ้นไหมล่ะ หืม
ขึ้นอยู่
แต่มันขึ้นนิดนึง
มันอ่อนมั้งไฟมันช็อตแล้วล่ะ
น้ำมัน อ่อนก็น้ำมันเข้าอ่ะ ดูดน้ำไม่ขึ้นอยู่เนี่ย
ช็อตแล้ว
ไฟแต่ขึ้น น้ำไม่ขึ้น อ้วนช่วย
ถ่านอ่อน
แล้วผมจ้ำเองครับแม่
ถ่านอ่อน
เอาไม่ได้ใส่ถ่านใหม่แล้วเมื่อกี้
เอาถ่าน อ่อนแล้ว
ฮะ โอ้ยร้องจำไม้คุณยายอยู่นี่ร้องจำไม้ ร้องจำไม้ เอาคุณแม่เอาถ่านมาใส่แล้วน้ำมันจะได้พุ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด โอ้ยเด็กติดแม่โอ้ยล้าวลานครับ
ต้องไปซื้อ
ล้าวลานครับ
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
หมดใช่ไหม
ถ่านหมด
เล่นอันนี้ก่อนก็ได้ ขอให้คนอยู่ครบเอาหันหน้ามาหน่อยชี้หลามน้อย เฮ้ยหลามน้อยเว้ย อะไรวะไม่เห็นหน้าปลาหลามเลย ไม่เห็นหน้าหลามน้อยเลยโอ้ยน้ำเข้าจมูก หลามน้อยมีขี้มูก
โอ้โอ้โอ้
อย่าเล่นอยู่เล่นอยู่ห้ามมาสัมผัส ถ้าสัมผัสเมื่อไรดีดทันที อะไรวะหลามน้อยไม่เห็นหน้าเลย
ไปถ่ายให้ดู
โอ้
เนี่ยเห็นหน้าหลับน้อยไหม
ย หลามน้อยชำลัก
แหวะ
อย่าไปทำตามจ๋า
หนูก็อย่าพาน้องเล่นอะไรที่มันเสี่ยงๆสิ
พาน้องนี่
ไม่ถึงอะ
ไปทั่ว ไปทั่วไปทั่วอู้ อู้อู้จะหลาม